สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ตุนพาเด็กๆสองคนมาเล่นน้ำทะเลกันค่ะ วันนี้ที่ทะเลอากาศดีมากเลยค่ะ ลมเย็นสบายมากเลย และนี่นะคะ ตุนก็ได้เตรียมอาหารเช้าไว้ให้เด็กๆ ทานก่อนไปเล่นทะเลแล้วค่ะ อ่ะอาเธอร์มาบ๊ายบายนะเออ
สวัสดีครับ มี เดี๋ยวถ้าไปเล่นทะเลก่อนนะบ๊ายบาย
อาเธอร์มากินอาหารเช้าก่อนลูก เราเลี้ยงลูกอย่างเปิดใจให้เขาได้เป็นตัวเอง แต่บางเรื่องก็ปล่อยไม่ได้ อาหารเช้าเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าไม่ได้ทานอาหารเช้าลูกจะไม่โต เหนื่อยขนาดไหนก็ต้องตามจับลูกมาทานอาหารเช้า เรามากินอาหารเช้ากันเลยดีกว่า
มีอาถ้าขอไปเล่นทะเลแป๊บเดียวนะค่อยมากินอาหารเช้าอ่ะได้ไหม
อาเธอร์
ฮะ
อาหารเช้าอ่ะสำคัญกับเด็กวัยกำลังโตมากเลยนะลูกนะ ถ้าหนูไม่กินอาหารที่มีประโยชน์เดี๋ยวหนูจะไม่โตนะอาเธอร์
จริงเหรอมี
จริงลูกจริง
อาเธอจะไม่โตเหรอ มีรู้ไหมวันก่อนอาเธอร์ไปเล่นที่สวนสนุก
อ่า
อาเธอร์อดเล่นเครื่องเล่นหนึ่งเพราะว่าอาเธอร์ส่วนสูงไม่พอเลย
อ่าฮะ อ๋อที่จำได้ว่าต้องสูงร้อยสี่สิบใช่ไหม
ใช่
อ๋ออ๋อ
แล้ว
อ่าฮะ
อาเธอร์เปลี่ยนใจละอาเธอร์จะกินอาหารเช้าก่อนไปเล่นแล้วนะไหม
เย่ดีๆเลยลูกมาเดี๋ยวมีรีบจัดการเลยครับ โกโก้ครันช์รสช็อกโกแลตอร่อยถูกใจ ทันใจในทุกๆเช้า ทานโกโก้ครันช์พร้อมกับนมสด ใส่ส่วนผสมเช่นผลไม้สดลงไป ได้คุณประโยชน์ดีๆเพิ่ม ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน บี ห้า ชนิด ธาตุเหล็กสูง แคลเซียมสูง มีใยอาหารและโปรตีน ให้คุณค่าทางโภชนาการ เป็นแหล่งใยอาหารจากธรรมชาติ ทำจากธัญพืชทั้งเมล็ด ทำให้อิ่มอยู่ท้อง พร้อมเริ่มวันใหม่อย่างมีประโยชน์ เด็กๆวัยนี้ต้องใช้เหตุผลคุยกับเขา เปิดใจให้เขาได้เรียนรู้และเป็นตัวเอง ขอบคุณมื้อเช้าที่ทำให้เราได้คุยกัน ให้เข้าใจเขามากขึ้นค่ะ
เราไปเล่นทะเลกันนะ มูมูรอก่อน